จะทำอะไรใครจะว่าถ้าอยากจะทำจะทำอะไรใครจะห้ามก็ถามตัวเองจะทำอะไรเราทำเก่งทำเองสบายใจ
จะทำอะไรก็ทำ
จะทำอะไรใครจะว่าถ้าอยากจะลองจะทำเอาเงินจะเอากล่องก็ทำกันไปจะทำดีๆก็ทำได้ถ้าทำไม่ไหวไม่ต้องทำ
จะทำอะไรก็ทำ
ทำไปทำมาน่าจะรู้ดูแล้วเป็นยังไงทำมาทำไปถ้าถูกใจทำเท่าไรก็ยิ่งดี
แล้วใครจะว่าถ้าเราทำได้เขาคงชอบใจให้ทำให้ทำ
ทำไปทำมาน่าจะรู้ดูแล้วเป็นยังไงทำมาทำไปทำไม่ไหวทำเท่าไรก็ไม่ดี
เลิกทำดีกว่าถ้าทำไม่เป็นเลิกทำเล่นๆไม่ดีไม่ดี
จะทำอะไรใครจะว่าถ้าอยากจะลองจะทำเอาเงินจะเอากล่อง